ทีมชาติไทยมีโปรแกรมทำศึกฟุตบอลโลกรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายโซนเอเชีย พบกับออสเตรเลียในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้ ถือว่าใกล้เข้ามาแล้ว แต่ในช่วงที่กำลังเก็บตัวเพื่อเตรียมความพร้อมกันอย่างเต็มที่ ทีมข่าว พี พี ที วี ได้มีโอกาสเข้าไปเยี่ยมชมการฝึกซ้อมของทัพช้างศึก ขณะเก็บตัวอยู่ที่กิเลนวัลเล่เขาใหญ่ ทำให้ได้เห็นความตั้งใจและความมุ่งมั่นของนักเตะชุดนี้ สิ่งหนึ่งที่ทีมข่าวสัมผัสได้นอกจากบรรยากาศการเก็บตัวแล้ว เรื่องรสชาติอาหารที่นักเตะได้ทานถึงขั้นต้องออกปากว่าอร่อยมากกันทุกคน ซึ่งเราก็ได้เข้าไปพูดคุยกับพี่อังสุพิศรานามวงศ์เจ้าของนามวงโภชนา แม่ครัวที่ดูแลอาหารการกินให้กับทัพช้างศึก เพื่อสอบถามถึงความเป็นอยู่ เพราะได้ยินชื่อเสียงเรื่องรสชาติของอาหารที่ว่ากันว่าอร่อยมาก พี่อังเล่าว่าการเตรียมอาหารให้กับนักเตะทีมชาติไทยนั้นไม่มีอะไรมาก หลักๆก็จะจัดให้ครบ ห้า หมู่ ถูกหลักโภชนาการ ในหนึ่งมื้อจะต้องมีครบทั้งผัก เนื้อสัตว์ ผลไม้ รวมถึงโปรตีน เกลือแร่ และวิตามิน เพราะนักเตะต้องใช้พลังงานมาก
ก็ได้รับความไว้วางใจให้เข้ามาร่วมทำอาหารให้กับทีมชาติคือทีมพี่ซิโก้ ซึ่งก่อนหน้านี้พี่เคยทำอาหารให้กับทีมสโมสรต่างๆมามาบ้างแล้ว ไม่ว่าจะเป็นสโมสร เอส ซี จี เมืองทอง การสโมสรท่าเรือ สโมสรชลบุรี เอฟ ซี สโมสร บี ซี เทโรต่างๆ รวมถึงชุด ยู สิบเก้า ของโค้ชจุ่นด้วย ที่พี่ได้ทำอาหารให้เขาพี่ยังจะเลือกตอนเช้ามื้อน้องจะทานเป็นเบาๆก่อน เพราะน้องต้องลงซ้อมช่วงเช้า เสร็จปุ๊บขึ้นมาตอนเที่ยงมาเจออาหารมื้อเที่ยง พี่ก็จะยืนพื้นหลักไว้ก็จะเป็นพวกก๋วยเตี๋ยว เป็นราดหน้า เป็น ผัดไทยอะไรสปาเกตตี้อะไรพวกนี้ แล้วก็มีกับข้าวอย่างอื่นแจมไป มีข้าวกล้อง อันนี้แจมไป แล้วมื้อเย็นก็เน้นไม่หนักมาก เพื่อที่ให้น้องใช้พลังงานให้มันเหมาะสมในวันต่อวันที่น้องจะใช้
สำหรับความประทับใจหลังจากที่ได้ร่วมงานกับทัพช้างศึก พี่อังบอกว่าประทับใจนักเตะและทีมงานทุกคน เพราะเป็นกันเองมาก โดยเฉพาะตองกวินธรรมสัจจานันท์ผู้รักษาประตู เนื่องจากคุณพ่อชื่นชอบเป็นพิเศษ และกวินก็เคยอัดคลิปให้คุณพ่อในตอนที่ไม่สบายด้วย
อัดวิดีโอส่งไป ให้คุณตา บอกคุณตาขอให้หายไวๆนะครับ แล้วก็กลับมามาหาผมมาเยี่ยมผมที่กิเลนวัลเล่ ซึ่งครั้งนั้นมันมันเหมือนพ่อพี่อ่ะมีแรงกระตุ้นขึ้นมา ว่าอืมดีใจที่ลูกได้ทำแล้วนะ อย่างน้อยตองเขาติดทีมชาตินะเขาติดทีมสโมสรนะ มีความภูมิใจในส่วนหนึ่งที่ครัวเราบ้านเราได้ทำอาหารให้เขากิน
นอกจากความประทับใจเหล่านี้แล้ว สิ่งที่พี่อังบอกว่ามีความสุขที่สุด คือการได้เห็นนักเตะและทีมงานทานอาหารหมดทุกมื้อ เพราะคือสิ่งที่การันตีในความอร่อยของอาหาร แม้ว่าตัวเองจะไม่สามารถลงไปแข่งขันในสนามได้ แต่การที่ได้ทำอาหารให้กับทีมชาตินั้น ก็เปรียบเสมือนการรับใช้ชาติอีกทางหนึ่ง ทีมข่าวกีฬา พี พี ที วี รายงาน